ขอความสุขความเจริญจงมีต่อ พุทธศาสนิกชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกคนทุกท่าน ตอบปัญหาธรรมะในตอนนี้เป็นตอนที่สามสิบสอง ว่าด้วยเรื่องของ พระวิสุทธิเทพคือใคร มีความสำคัญอย่างไร พระวิสุทธิเทพนั้นเป็น ชื่อที่หลายคนคงเคยได้ฟังได้ยินมา หลายคนก็คงเข้าใจว่าคืออะไร แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า ท่านคือใครและมีความสำคัญอย่างไร วิสุทธิก็คือความบริสุทธิ์ เทพก็คือดวงจิตของผู้ประเสริฐ วิสุทธิเทพก็คือ ดวงจิต ของผู้ที่มีความบริสุทธิ์มีความประเสริฐ ในที่นี้ก็หมายความว่า เป็นดวงจิตที่ปราศจากกิเลสแล้วนั่นเอง วิสุทธิเทพจึงเป็นดวงจิตของบุคคลที่หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ แต่คราวนี้ หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังในเรื่องนี้ ว่าวิสุทธิเทพนั้นหมายถึงจิตพระอรหันต์เป็นอย่างไรมีมาในพระไตรปิฎกหรือไม่ ก็จะได้ตอบปัญหาให้ทราบว่า จากการศึกษาค้นคว้าในคัมภีร์ในพระไตรปิฎก ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ก็จะพบว่าตามคำสอนทางพุทธศาสนานั้น ให้การยอมรับในเรื่องของการมีอยู่จริงของเทพเทวดาพรหมทั้งหลาย การมีอยู่จริงของบรรดาเหล่ากายทิพย์ ของภพภูมิที่มีสภาวะเป็นทิพย์ทั้งหลาย พระพุทธศาสนาให้การยอมรับ โดยมีการเขียนไว้เป็นหลักฐานอ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องของเทพเรื่องของเทวดาเรื่องของพรหม เรื่องของภพภูมิทิพย์ต่างๆ ตลอดมาในเรื่องของพระไตรปิฎก จะมีการกล่าวถึงเรื่องของสภาวะความเป็นทิพย์นี้อยู่เสมอ อีกทั้งในเรื่องของ ความเป็นเทพ พระพุทธเจ้าก็ทรงเคยมีการกล่าวตรัสไว้ ในคัมภีร์หลายๆคัมภีร์ก็มีการกล่าวไว้ พุทธศาสนาของเรา จำแนกประเภทของเทพออกไว้เป็นสามประเภทด้วยกัน เทพประเภทที่หนึ่งเรียกว่าสมมุติเทพ สอง อุบัติเทพ แล้วก็สามวิสุทธิเทพ สมมุติเทพคืออะไร ก็คือเทพโดยสมมุติเทพโดยการแต่งตั้งขึ้นโดยการสมมุติของชาวโลก ได้แก่บรรดากษัตริย์ต่างๆราชนิกุลต่างๆอย่างนี้เป็นต้น ถือว่าเป็นสมมุติเทพเปรียบเสมือนว่าท่านเป็นผู้มีบุญญาธิการสูงส่ง มาเกิดในร่างของมนุษย์ เป็นเทวดาในร่างมนุษย์เป็นการสมมุติขึ้นเรียกว่าสมมุติเทพ ให้การยอมรับนับถือกันของชาวโลก เช่นบรรดาพวกกษัตริย์ก็ดีจักรพรรดิต่างๆก็ดีอย่างนี้ถือว่าเป็นผู้มีบุญญาธิการมากชาวโลกก็ สมมุติว่าท่านเสมือนเป็นผู้มีบุญมากเป็นเทพมาจุติมาเกิด ในโลกมนุษย์เรา ประการที่สอง อุบัติเทพ อุบัติเทพก็คือเทพที่เกิดขึ้นด้วยกำลังของบุญ ได้แก่เทวดาทั้งหลาย นางฟ้าทั้งหลายพรหมทั้งหลายอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นลุกเทวดาที่เป็นดวงจิตวิญญาณที่ไปอาศัยมีวิมาน อยู่กับต้นไม้ ภูมิเทวดา พวกเทวดาที่คุ้มครอง ท้องที่ผืนแผ่นดินณจุดใดจุดหนึ่ง ซึ่งก็มีอยู่ทั่วไป อากาศเทวดาเทวดาที่มีวิมานอยู่เบื้องบน ไม่ต้องมาอยู่กับพื้นดินไม่ต้องอยู่กับต้นไม้อย่างนี้ <coughs> บรรดาเทวดานางฟ้าต่างๆพวกนี้เป็นอุบัติเทพ รวมถึงพรหม พรหมที่ไปอุบัติเป็น ดวงจิตของพรหมในพรหมโลกนั้นก็ อาศัยบุญจากการเจริญสมาธิภาวนา บรรดาเทวดานางฟ้าพรหมทั้งหลายเหล่านี้ รวมอยู่ในคำว่าอุบัติเทพ ก็คือเทพที่อุบัติขึ้นได้ด้วยบุญกุศลที่ตนเองได้สร้างไว้ แต่ว่าอุบัติไปแล้วใช้ใช้บุญใช้กุศลไปแล้วเมื่อบุญหมดก็สามารถที่จะ เปลี่ยนภพภูมินั้นได้ ก็อาจจะลงมาชดใช้วิบากกรรมก็ได้ หรือใครฉลาดหน่อยก็ไปเกิดสร้างบารมีต่อ ไม่ต้องไปลงชดใช้วิบากกรรมในนรกเปรตและอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอย่างนี้เป็นต้น และสุดท้ายก็คือ วิสุทธิเทพ วิสุทธิเทพก็คือเทพที่มีความบริสุทธิ์ เทพที่ปราศจากกิเลส ได้แก่บรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย พระอรหันต์นี่ ก็มีทั้ง พระอรหันตสาวกก็คือพระสาวกที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ก็คือบุคคลที่สามารถตรัสรู้ได้ด้วยตนเองเป็นพระอรหันต์ได้ตนเองแต่ว่า ไม่ได้เผยแผ่พระธรรมคำสอนของ พระองค์ท่าน เป็นเพียงบุคคลที่บรรลุด้วยตัวเอง สอนธรรมะขั้นพื้นฐานและจากนั้นท่านก็เข้านิพพาน แล้วก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแล้วก็เผยแผ่พระสัทธรรมนั้นด้วย เช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เผยแผ่ธรรมะมาจนถึง ในยุคปัจจุบันที่เราได้เป็น ชาวพุทธได้ศึกษาหลักธรรมของท่านอย่างนี้ วิสุทธิเทพนั้นก็มีทั้งพระสาวก ทั้งพระปัจเจกพุทธเจ้าและก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อร่างกายแตกกายทำลายขันธ์ไปแล้ว ดวงจิตอันบริสุทธิ์ สะอาดผ่องใสนี้ ก็ไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นสภาพของวิสุทธิเทพ เป็นเทพผู้มีความบริสุทธิ์ มีบางคนบอกว่าเป็นพระอรหันต์แล้วไม่มีรูปร่าง นั่นก็เป็นความเข้าใจ ของแต่ละบุคคลไป แต่สำหรับพระอริยเจ้าหรือพระอรหันต์ครูบาอาจารย์หลายหลายท่านที่ได้รับความเคารพนับถือ มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ท่านได้เคย กล่าวได้เทศน์ กับบรรดาศิษยานุศิษย์ ว่าพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ ที่ตายหรือนิพพานไปแล้วนั้นสามารถมีรูปร่างกายมาปรากฏ เป็นตัวเป็นตนให้เห็นได้เฉพาะบุคคลเฉพาะกาลเวลา แล้วก็ยังมาปรากฏในนิมิตให้เห็นเป็นรูปร่างได้ ครูบาอาจารย์หลายท่านที่เป็นผู้ทรงฌานสมาบัติ เป็นผู้มีทิพจักขุญาณ ล้วนให้การยืนยันว่า พระอรหันต์ทั้งหลายพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายและพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีดวงจิตอันเป็นวิสุทธิ ดวงจิตอันบริสุทธิ์เป็นวิสุทธิเทพ สามารถแสดงตนปรากฏ ให้เห็นเป็นกายหยาบให้เห็นด้วยตาเนื้อก็ได้ หรือให้เห็นเป็น นิมิตในสมาธิก็ได้ ไม่ใช่ว่าเป็นพระอรหันต์แล้วสูญสลายไปเลยไม่เหลืออะไรเลย ครูบาอาจารย์ต่างๆที่ได้ฌานสมาบัติได้ทิพยานท่านกล่าวยืนยันอย่างนี้ แต่ว่าถ้าไปถามครูบาอาจารย์ที่ ท่านเป็นพระนักเรียน เป็นพระนักปกครอง หรือว่าเป็น พระที่ปฏิบัติแต่ไม่ได้ฌานไม่ได้ทิพจักขุญาณ ท่านก็อาจจะบอกว่าเมื่อตายแล้วก็สูญสลายไปเลยไม่เหลืออะไร ผู้เจ้าปรินิพพานแล้วก็หมดไป ท่านก็อาจจะกล่าวอย่างนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับภูมิจิตภูมิธรรม ความสามารถของครูบาอาจารย์แต่ละท่าน คำว่าศูนย์คำว่าหมดไปสลายไปนั้น ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามิใช่ว่าดวงจิตของท่านสูญสลายไป สิ่งที่สลายไปนั้นคือความชั่ว ความปรุงแต่งไปในทางชั่ว ของท่านหมดไปแล้ว อีกทั้งความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในความชั่วและความดีทั้งหลายของท่านนั้นหมดไปแล้ว ความยึดมั่นในความดีหมดไปแล้ว ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่สร้างความดี แต่หมายความว่าท่านกระทำบุญกุศลอะไรมาท่านก็ปล่อยวางนั้นไว้ จิตท่านจึงเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ถ้าสำหรับพวกเราเราที่ยังไม่ได้เป็นพระเจ้ายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ จำเป็นต้องเอาจิตยึดในบุญไว้ก่อน เพื่อที่ถ้าดับกายทำลายขันธ์ไป ร่างกายแตกสลายไปต้องตายในวันหนึ่งข้างหน้าต้องจดจำบุญเอาไว้ก่อนเพื่อให้บุญนี้น้อมนำเราไปสู่ สัมปรายภพที่ดีไปสู่สุคติ สำหรับพวกเราเราที่ยังไม่ได้บรรลุพระอรหันต์จำเป็นต้อง เอาจิตนั้นยึดถึงบุญเอาไว้ แต่ พระอริยเจ้าขั้นสูงสุดก็คือพระอรหันต์ ที่มีดวงจิตเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นวิสุทธิเทพนั้น ท่านปล่อยวางหมดแล้วทั้งในเรื่องของอกุศลกรรมความชั่วที่ทำมาก็ดี ในเรื่องของกุศลกรรมความดีที่ทำมาก็ดี สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ท่าน ไม่มีการยึดมั่นถือมั่นทั้งสิ้นท่านปล่อยวางทั้งหมด เพราะฉะนั้น คำว่า พระอรหันต์ จึงมิได้เป็นผู้ที่สูญสลายไป ไม่ใช่ว่าเมื่อเป็นพระอรหันต์ไปแล้ว ดวงจิตต่างๆก็สลายไปด้วย แต่นัยยะของผู้ปฏิบัติธรรมของครูบาอาจารย์ที่ได้เข้าถึงมรรคผลนั้น คำว่าสูญสลายไปนั้นก็คือการสูญสลายไปของความชั่วทั้งปวง การสูญสลายไปของการ ยึดมั่นถือมั่นในความดีและความชั่วทั้งหลาย ไม่มีความยึดมั่นในสิ่งนี้แล้วไม่มีการปรุงแต่ง ในดีในชั่วทั้งหลายแล้ว เหลือแต่ดวงจิตอันบริสุทธิ์ล้วนๆเรียกว่าวิสุทธิเทพ นี่คือที่มาที่ไปของ คำว่าวิสุทธิเทพ ซึ่งถ้าเป็น ศิษยานุศิษย์ในสายปฏิบัติธรรมของ หลวงปู่ปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานี ก็จะเคยได้ยินได้ฟัง ในเรื่องของคำว่าพระวิสุทธิเทพมาจนเคยชิน ว่าพระวิสุทธิเทพนี้คือดวงจิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอายตนะนิพพาน แต่ทั้งนี้เนี่ยมิใช่หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเดียว หมายถึงดวงจิตของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายด้วยที่หมดกิเลสแล้ว มีสภาพดวงจิตเป็น จิตอันบริสุทธิ์วิสุทธิเหมือนกันทั้งหมด ซึ่งก็ จะมักจะทำรูปเหมือนรูปเคารพเอาไว้ เป็นลักษณะของเทพเทวดา เพราะว่าเทวดาดังที่กล่าวมาแล้วเทวดามีสามประการ สมมุติเทพ อุบัติเทพวิสุทธิเทพ มีความบริสุทธิ์ความผ่องใสความสะอาด ของรัศมีกายของเครื่องประดับเครื่องทรงนั้นสูงขึ้นละเอียดขึ้นตามลำดับ ถ้าเป็นสมมุติเทพก็คือคนธรรมดา แต่เราเชื่อถือกันว่าเป็นบุคคลผู้มีบุญมาเกิดบนโลกมนุษย์ มาเป็นกษัตริย์มาเป็นจักรพรรดิมาเป็นนักรบนักปกครอง ก็มีธาตุสี่ขันธ์ห้าอย่างเราๆเป็นสภาพกายหยาบ แต่ก็ยกย่องเชิดชูกัน ทำเครื่องทรง เครื่องตกแต่งให้เป็นเทพเทวดา ก็เป็นเครื่องทรงสวยงามแต่ว่าเป็น วัตถุเสื้อผ้าอาภรณ์แบบชาวโลกเป็นกายหยาบเป็นของหยาบ ของหยาบนี่ไม่ใช่หมายถึงของโสโครกแต่เป็นของหยาบหมายถึงสิ่งที่จับต้องได้ ไม่ใช่ของละเอียดที่ต้องสัมผัสด้วยจิต สำหรับอุบัติเทพ ไม่มีร่างกายหยาบไม่มีเครื่องทรงหยาบ แต่เป็นเครื่องทรงละเอียดร่างกายละเอียดเป็นดวงจิต อยู่ในสวรรค์อยู่ในพรหมก็มี รัศมีความผ่องใสของร่างกาย มีเครื่องทรงที่มีแสงสว่าง มีสีสันสวยงาม แต่ว่าก็ยังไม่ละเอียดไม่บริสุทธิ์เท่ากับ ดวงจิตหรือว่าเครื่องทรงเครื่องประดับของวิสุทธิเทพ ความสะอาดความผ่องใสนี่ก็คือเป็นเรื่องของบุญบารมี จะสูงขึ้นไปตามลำดับตั้งแต่สมมุติเทพอุบัติเทพแล้วก็วิสุทธิเทพ ก็เป็นความผ่องใสที่มากขึ้นไปตามลำดับของบุญ แต่ว่า ก็จัดว่าเป็นเทพเหมือนกัน แต่มีความผ่องใสไม่เหมือนกันตาม ปริมาณของกิเลส เพราะฉะนั้น ก็จะสร้างองค์พระวิสุทธิเทพไว้ในลักษณะเดียวกันกับ พวกเทพพวกพรหมทั้งหลาย ที่มีชฎา มีเสื้อผ้าอาภรณ์ มีเครื่องประดับมีแหวนมีสร้อยสังวาล มีสิ่งต่างๆคล้ายกับการเป็นกษัตริย์ คล้ายกับการเป็นเทพเหมือนเหมือนกันอย่างนั้น มักจะสร้างอยู่ในท่าประทับนั่ง ห้อยพระบาทลงมามือทั้งสองข้างสัมผัสไปที่เข่า ซึ่งเป็นรูปแบบต้นฉบับจากที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงท่านได้สร้างเอาไว้ที่ วิหารพระวิสุทธิเทพ พระจุฬามณีวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี จากนั้นคณะศิษย์ทั้งหลายก็ได้สร้างแล้วก็เผยแผ่กันต่อๆมา โดยส่วนใหญ่นั้นมักจะสร้างเป็น ดวงจิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐม ก็คือพระพุทธเจ้าองค์แรกสุด หรือเป็นของสมเด็จองค์ปัจจุบัน มักจะสร้างเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าโดยความเป็นจริงแล้ววิสุทธิเทพนั้นเป็นตัวแทนได้ทั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งพระปัจเจกพุทธเจ้าและก็พระอรหันต์ทั้งหลายทั้งหมด บุคคลใดที่มีดวงจิตอันบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสแล้ว บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นเรียกว่าวิสุทธิเทพทั้งสิ้น นะ การตอบปัญหาธรรมะในวันนี้ก็ได้ชี้แจงแถลงไขให้ได้ทราบว่า คำถามที่หลายคนสงสัยว่าวิสุทธิเทพคืออะไร รูปร่างการแต่งกายเป็นอย่างไร มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร ก็ได้อธิบายความให้ทราบแล้วในวันนี้อย่างนี้
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ